เทปต่อไปนี้เป็นภาพยนตร์สั้นที่ผลิตโดยบริษัท Doppelganger Detection Department สวัสดี ถ้าเกิดคุณกำลังรับชมภาพยนตร์นี้อยู่ คงจะเป็นพนักงานใหม่สินะ งานของคุณก็คือดูว่าคนที่เข้ามาในตึกคือ Doppelganger หรือเปล่า อย่างที่ทุกๆคนรู้ Doppelganger มีความสามารถในการแปลงเป็นคนอื่นได้ แต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้แปลงร่างได้ดี คุณต้องจับตาดูรูปร่างเพื่อนบ้านของคุณให้ดีนะ และจำไว้ว่าอย่าลืมกรอก checklist ของเพื่อนบ้านด้วย ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะมันจะทำให้คุณและเพื่อนบ้านของคุณถูกฆ่าได้ และนี่คือที่ทำงานของคุณ ตอนนี้จะอธิบายว่ามันทำงานยังไง นี่คือหน้าต่างความปลอดภัย อย่าลืมสังเกตรูปร่างของคนที่เข้ามาให้ดีๆล่ะ ทางขวาคือแฟ้มเอกสารที่รวบรวมข้อมูลของเพื่อนบ้านเข้าไปในนั้น ใช้เอกสารตรงนั้นตรวจสอบ checklist รับเอกสารจากช่องนี้ หากคุณตัดสินใจได้ว่าเขาไม่ใช่ Doppelganger ก็กดปุ่มตรงนี้ หากคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคนนี้คือ Doppelganger ให้กดปุ่มฉุกเฉินและโทรมาที่ 3312 ในการติดต่อกับบริษัท Doppelganger Detection Department หรืออะไรก็ตามให้ใช้โทรศัพท์ตรงหน้าคุณ งานของคุณน่ะสำคัญมาก ถ้าไม่แน่ใจว่าคุณทำอย่างถูกต้อง ในลำดับต่อไปขอแสดงความยินดีกับเฮนรี่สุดยอดคนคุมตึกแห่งเดือน เฮนรี่เขาไม่ได้เก่งหรอก แต่เขาเป็นคนคุมตึกคนเดียวที่ยังไม่ถูกฆ่าโดย Doppelganger เป็นดั่งเฮนรี่ แต่ดีกว่า
ยินดีต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ อย่างที่นายเห็นในภาพยนตร์ งานของนายคือตรวจคนเข้าตึกแห่งนี้ ในแต่ละวันจะมี list ของคนที่เข้ามาในตึกแห่งนี้
โอเคเลยครับ
แต่บางครั้งก็อาจจะมีคนที่ไม่ได้อยู่ใน list นี้
โอเคเลย
ในกรณีนี้อะนะ คุณจะต้องทำเครื่องหมายว่าพวกเขาไม่อยู่ใน list นี้ และตรวจสอบบุคคลนั้น และนายก็ต้องตรวจสอบบัตร ID และใบคำขอร้องให้ดีว่ามีโลโก้ของบริษัทเราหรือเปล่า
ได้เลยครับ
อย่าลืมดูวันหมดอายุล่ะ
โอเคครับ
จำไว้ล่ะ เดือนกุมภาพันธ์ 1955 ขอให้โชคดี
ผมจะไม่ลืมแน่นอน ขอบคุณครับ มา เริ่มงานวันแรกกับเช้าที่สดใส ตอนนี้เวลากี่โมงเนี่ย เอ้า ชื่อว่าไอแซคกาสอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใน list รายชื่อฮะ นี่กับไปดูใน list รายชื่อต้องทำยังไงแล้วนะ ลืมแล้วนะ ฉันเรียนมาไม่ดี อ๋อ นี่ไง Big Eyebrow Big Smile เท่าที่ดูก็เหมือนกันนะ มีโลโก้ด้วย ใช่ครับ ผมลืมดูวันหมดอายุ ไม่อยู่ใน list และก็ใช่อีก ผมลืมกดถาม คิดว่าน่าจะถูกหมดนะคนนี้เนี่ย ผมว่าคุณเนี่ยไม่น่าใช่ doppelganger หรอก คุณไปได้เลย แล้วก็ใช่รอบที่3ครับ ผมไม่รู้ว่ามันต้องกดปิดด้วย ต้องทำไงต่อ โอเค เอ้ย อ้าว เฮ้ย ชิบหายแล้ว ผมว่าผมตายวะ เอาละ คุณมี อยู่ใน list งั้นคุณหลุยส์สติงกี้ อพาร์ตเมนต์ ห้องเนี่ย ไปด้านขวา ผมอนุญาตให้เข้าไปได้ เข้าไปได้เลย เฮ้ย ปล่อยผ่านไปคนหนึ่ง วันแรกจะรอดไหมวะเนี่ย วันนี้รู้สึกว่ามี อยู่ใน list นี้ เอาอยู่ห้องไหนแล้วเนี่ย คุณต้องหัวล้านแล้วเนี่ย นี่ไง 1205480 โอเค บัตรยังไม่หมดอายุ มันต้องถามแล้วถามยังไงแล้วอ่ะ อ๋อ ลืม เขาลืมของไว้ วันแรกก็เลยมี doppelganger เข้าไปเยอะหน่อย เอาหน่าทำงานวันแรก โอเค น่าจะผ่านไปได้ ปิดก่อนเลย มันจะมี jump scare ไหมวะ อุ้ย คุณฟันซิสโมเสสทำไม คุณจะไม่ได้ด้วยอย่างนั้นล่ะ เอิม โอเคที่บัตรหมดอายุตอน 1964คุณอยู่ชั้นไหนนะ 302ทำไมเขาถึงมีเลือดเต็มอย่างนั้นวะ เออ เอิม ทำไมถึงมีเลือดวะ ต้องมีอะไรผิดพลาดบ้างสิ คิดว่าน่าจะ ก็คือมีเลือดเต็มตัวปล่อยผ่านไปได้ไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ ก็คือที่ผ่านมาก็คือไม่ได้กด complete เลย ไป ถึงไม่ได้เลือดเต็มตัวก็ตาม โอเค งานวันแรกก็จะ แย่หน่อย คุณ แม็กลุยส์รัดบอยส์ รูสบอยส์ โอเค 1958 โอเค ยังไม่หมดอายุ ดีมี แล้วก็อันนี้ก็มี เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็มี แขนเหรอ ใช่ครับ ตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าตรงผ้าพันคอนั่นคือแขน มันไม่ใช่ใช่ไหม
มันใช่
ไม่น่าใช่
มันใช่ชัดๆเลยโว้ย
ก็คงน่าจะ อยู่ใน list ไหมวะ อยู่ใน list โอเค ให้ผ่านไปได้ ใช่แล้ว ไปได้เลยครับ ทำไมเขาถึง ตาเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมตาเขาเป็นอย่างนั้น ลองถามดู เอาล่ะ เอาล่ะ ต้องโทรเบอร์อะไรนะ 3312 งั้นแหละ ใช้ไงวะ ใช้ไงวะ เดี๋ยว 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 3 3 1 2 ใช่ ใช่แล้ว ส่งมาเลย รีบส่งมาซะ มันยังอยู่ไหม
ทำความสะอาดเสร็จแล้ว
โอเคครับ
นายทำงานต่อได้เลย
ขอบคุณมาก พวกแกไม่รอดหรอก สวัสดีตอนบ่ายครับคุณ เองกัส โอเคมีอยู่ในรายชื่อ คุณอยู่ชั้น หนึ่งห้องที่3 Long neck มันก็ยาวอยู่ Wear hat แค่ mustache ก็คือหนวดใช่ไหมวะ Small eye รูปร่างก็ถูกนะ 5600369845อ๋อไอคนแรกมันไม่มีอันนี้นี่หว่า มันไม่มี วันหมดอายุใช่ไหมวะหรือว่าจำผิด โอ้จากคนนี้ก็ปกตินะ <laughs> หน้าตาเขาเหมือน วิลเลจเจอร์ใน Minecraft เลย โรแมนโรมันส์โรแมน อย่างแรกเลยถาม ID กัน อย่าลืมบ่อยสิ โอเคยังไม่หมดอายุ อยู่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่ง โอเคอย่างแรกเลยก็คือมีใน list รูปร่างถูก เลยอ่ะ โอเคอันนี้มี คือชื่อถูกอะไรถูกหมด น่าจะถูกหมด นะ ไปเลย โดนแน่เนี่ยโดนแน่ ไอคนแรกคนสองเนี่ย โอ้ ครับสวัสดีตอนบ่ายครับคุณณชาเหรอชื่อ ID ด้วยครับ โอเคคุณณชา พักอยู่ชั้น2ห้อง4 78965366541 3 78965365413โอเค โอเคถูก รูปร่างเขามีตาสองสีตาขวาสีฟ้าตาซ้ายสีเขียวตาขวาสีฟ้าตาซ้ายสีเขียวโอเค ผมหยิก โอเคดูมาก็ถูกหมดนะ โอเคผ่าน ทำงานมาหลายชั่วโมงแล้ว สวัสดีตอนบ่ายครับขอ บัตรเข้าสถานที่ด้วยครับ โอเค เขาอยู่ใน list ไหมเขาไม่อยู่ใน list มีงานด่วนเขาพักอยู่ โอเค เป็นนักเขียน มีหนวด Big Eyebrow คนนี้น่าจะถูกหมดนะอานอยคุณอานอย คุณนักเขียนผมให้คุณผ่านได้ ไปเลย อะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขารู้กันตั้งนานแล้วโว้ย
ชิบหายหมดแล้ว ดูทรงไอ้นี่น่าจะตัวจริงซะด้วย โดนแน่ ไอเราก็ไม่สงสัยคราบเลือดนั่นเลย อุ้ยเจ๊สวัสดีครับเจ๊ เจ๊มีรายชื่อมีเจ๊ชื่อว่า มาร์กาเร็ต บับเบิลส์ เจ๊มาร์กาเร็ตบับเบิลอยู่ชั้น2ห้อง3เจ๊มี curly hair ตาซ้าย โอเค ตาซ้ายมองไม่ชัด big smile ผมว่าเจ๊น่าจะผ่านนะ ไม่ต้องคุยอะไรมากหรอก ผมว่าเจ๊เป็นคนดี ชัวร์ๆไม่น่าใช่ doppelganger หรอก ปล่อยไปกี่คนแล้วเนี่ย ทำงานวันแรกเนี่ย ปล่อยไปกี่คนแล้ว เออ ลองโทรไปหาเจไหม6431มันแตกต่างกันตรงไหนวะ โอ้ไอคนนี้ไม่ได้ยิ้มกว้าง แต่เมื่อกี้เราปล่อยเป็นตัวจริงถูกแล้ว ผิดเลย แต่ที่นี่คือปล่อยไปแล้วมัน2ตัว อาจจะ2ตัวแน่ๆวันนี้เจอแฝดเยอะดีนี่ หวัดดีครับ เจ๊เนี่ยแหละ เจ๊ไม่อยู่ในรายชื่อ เจ๊อยู่ชั้น3ห้อง1ชื่อเมียสโตน โอเค บัตรประชาชนไม่หมดอายุ 78956452 78964525515 โอเค ถูก เป็นครู โอเค ถูกทุกอย่างนะ เจ๊ไม่อยู่ใน list ทำไมเจ๊ถึง Look at the list again มันก็ไม่มีไง เดี๋ยวก็คือจะไม่ให้เข้าแหละ เขาบอกว่าเขาควรจะอยู่ใน list แต่ว่ามันไม่มี ไอเราก็ใจดีด้วยเอามาไป ตาย ตายวันแรกเนี่ย ตาย ตายแน่ โดนเขมือบหลังเนี่ย อุ้ย อันนี้น่าจะตัวจริง ชัวร์ๆเซเรน เซเรนเป็นนางแบบ มีจุดอยู่ด้านซ้าย โอเค ถูกทุกอย่างอยู่ใน list ด้วย โอเค <sighs> สักกี่ตัวกันเชียวฝาแฝดวันนี้ ฮะ นี่มันต้องยิ้มกว้างแบบนี้ เจ๊คนนี้เขาไม่ยิ้มกว้าง เจ๊ต้องยิ้มกว้างสิเจ๊ ไปกันต่อ อุ้ย ไม่หน้าเขาคุ้นจัง เหมือนเคยเห็นในเรื่องอะไรสักอย่างเลย ไม่ได้อยู่ใน list ใช่แล้วครับ จะ error ทุกคนไม่ได้นะ 114652289730 ให้บัตรประชาชนคุณถูกต้องแล้ว กลับมาจากทำงานอย่างนั้นเหรอ ทำงานซ่อมรองเท้า โอเค ถูก ร่างกายก็ถูก ผมว่าให้เขาได้ เขาแค่ลืม checklist แค่นั้นเอง โอเคไป คุณ โอ้โห โอก็ว่าอยู่ว่าทำไม ก็คือแปลกนิดนึงก็คือไม่ได้เลยเหรอ
ใช่แล้วจ้า
โอเค ผมตายแน่ ผมจบงานไปเข้าตึกปุ๊บ โดน doppelganger กินตาย นั่นวันแรกใช่ไหมเนี่ย ถามจริง เครียดแล้ว เริ่มเครียดแล้ว เจ๊เคยมายังวะ เจ๊น่าจะยังไม่เคยมา เอาเคย เจ๊เคยมาแล้ว ชิปแล้ว คือ อีกอย่างด้วย โอ้ โอ้ ผมกดผิด จะลืมทุกอย่างไม่ได้นะ เจ๊ครับ ดูตามรูปก็เหมือนกันอยู่ ใช่ ถ้าเกิดดูตามรูปเหมือนกันเป๊ะเลย ไม่รอดแน่ ชัวร์เลย ไม่รอดแน่ๆ อุ้ยเชี่ย นั่นไง <laughs> จับ doppelganger ไปได้3ตัว ฮะ ปล่อย doppelganger เข้าไปได้6ตัว 6ตัวเลย